สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ในหัวข้อเรื่อง สิบห้า โปเกมอนที่มีข้อมูลน่าสนใจในภูมิภาคพาเดีย ก็นอกจากข้อมูลโปเกมอนตัวใหม่ในเจนที่ เก้า แล้ว โปเกมอนตัวเก่าๆที่ปรากฏตัวในภูมิภาคพาเดียนี้ก็ได้รับการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเช่นกัน จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง มาเริ่มกันเลยครับ ตัวแรก ควัตสึ โปเกมอนลูกเป็ดประเภทน้ำ ที่เป็นตัวเริ่มต้นในเจนที่ เก้า นี้ ข้อมูลของมันได้บอกเอาไว้ว่า ขาที่แข็งแรงช่วยมันว่ายน้ำไปมาในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากได้อย่างง่ายดายมันชอบเก็บของเป็นระเบียบเรียบร้อยและชอบคิดมาก เจลที่หลั่งออกมาจากขนของมันสามารถขับไล่น้ำและสิ่งสกปรกได้อีกด้วย ว่ากันว่าโปเกมอนตัวนี้อพยพมาจากดินแดนไกลโพ้นมายังภูมิภาคพาเดียเมื่อนานมาแล้ว ส่วนมันมาจากดินแดนไหนนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ หรือมันจะมาจากภูมิภาคเดียวกับเทพรองทั้งสี่ตัว แต่ว่าชื่อเจ้าควัตสึมันก็ไม่ได้ดูจีนขนาดนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่ ตัวที่สอง เวนิวัล โปเกมอนเป็นนักเต้นเป็นร่างที่สามของควัตสึตัวก่อนหน้านี้ ข้อมูลของมันได้บอกเอาไว้ว่าการเตะเพียงครั้งเดียวจากเวนิวัลสามารถทำให้รถบรรทุกกลิ้งได้เลยทีเดียว โปเกมอนตัวนี้ใช้ขาที่ทรงพลังเพื่อร่ายรำอย่างโดดเด่นทำให้นึกถึงสถานที่ที่ห่างไกล สถานที่ที่ห่างไกลนี้ถ้าอิงจากข้อมูลของควัตสึร่างแรกของมันที่ได้บอกเอาไว้ สถานที่ที่ห่างไกลที่ว่านี้ก็น่าจะหมายถึงบ้านเกิดของมันที่อพยพมา ก็ต้องรอเฉลยต่อไปในอนาคตนะครับว่าบ้านเกิดของมันนั้นอยู่ที่ไหน ตัวที่สาม เนโรเต้โปเกมอนแมวพืชร่างที่สองที่เป็นตัวเริ่มต้นในเจนที่เก้านี้ ข้อมูลของมันได้บอกเอาไว้ว่ามันจะใช้เถาวัลย์ที่ซ่อนอยู่ใต้ขนยาวๆของมันอย่างช่ำชองกระแทกดอกตูมที่แข็งๆใส่ศัตรู ลักษณะของขนของเนโรเต้นั้นจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ของมัน ว่ากันว่าเมื่อเนโรเต้พร้อมที่จะต่อสู้ ขนของมันจะแหลมเหมือนเข็มเลยทีเดียว แบบนี้เทรนเนอร์ก็ห้ามจับตัวระหว่างต่อสู้นะครับ เดี๋ยวขนจะทิ่มมือได้ ตัวที่สี่ มัสเคเนีย โปเกมอนแมวพืชร่างที่สาม เปลี่ยนร่างมาจากเนโรเต้ตัวก่อนหน้านี้ ข้อมูลของมันได้บอกเอาไว้ว่าโปเกมอนตัวนี้ใช้ขนสะท้อนแสงที่เป็นเสื้อคลุมเพื่ออำพรางก้านดอกไม้ สร้างภาพลวงตาว่าดอกไม้นั้นกำลังลอยอยู่ ก็คือดอกไม้ที่ดูเหมือนลอยอยู่จริงๆแล้วมีก้านดอกไม้ที่ถูกทำให้ล่องหนอยู่นั่นเอง ส่วนดอกไม้ของมันนั้นใช้สามารถโจมตีศัตรูได้ เมื่อระเบิดออกก็จะเต็มไปด้วยละอองเกสรดอกไม้นั่นเองครับ ตัวที่ห้า ลาวโบน โปเกมอนจระเข้ไฟร่างที่สามที่เป็นตัวเริ่มต้นในเจนที่เก้านี้ข้อมูลของมันได้บอกเอาไว้ว่านกไฟที่อยู่บนหัวของมันสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เมื่อลาวโบนร้องเพลง มีข่าวลือว่านกบนหัวของลาวโบนจะเกิดได้เมื่อลูกไฟบนหัวของมันได้รับวิญญาณ และมันยังสามารถร้องเพลงอันนุ่มนวลเพื่อช่วยปลอบประโลมจิตวิญญาณของทุกคนที่ได้ยินอีกด้วย เปลวไฟของมันนั้นมีความร้อนได้ถึง สามพัน องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ตัวที่หก เพอร์มอส โปเกมอนจากเจนที่เก้า โดยปกติแล้วโปเกมอนตัวนี้จะตอบสนองช้าแต่เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ มันจะโจมตีศัตรูด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ขนปุยๆของมันทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่ สามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าได้เท่ากับรถยนต์ไฟฟ้าเลยทีเดียว แบบนี้น่าเลี้ยงไว้สักตัวนะครับ เพื่อใช้เป็นไฟฟ้าสำรองเวลาไฟดับ ตัวที่เจ็ด ฮาเนโกะ โปเกมอนจากเจนที่สอง ที่มันก็ได้มาปรากฏในภูมิภาคพาเดียนี้ด้วยเช่นกัน ข้อมูลของมันได้บอกเอาไว้ว่า นอกเขตหนาวจะสามารถพบฮาเนโกะได้ทุกที่ เนื่องจากลมได้พัดพาโปเกมอนชนิดนี้ไปทั่วโลก แต่ในภูมิภาคพาเดียกลับถูกบอกว่ามันไม่ชัดเจนว่าฮาเนโกะในภูมิภาคพาเดียนั้นมาจากไหน อ้าว แล้วมันไม่ได้ถูกลมพัดมาเหรอครับ ตัวที่แปด วาตาโกะ โปเกมอนจากเจนที่สอง ร่างที่สามของฮาเนโกะตัวก่อนหน้านี้ ข้อมูลของมันได้บอกไว้ว่า ระวังสปอร์ฝ้ายของมันให้ดี หากเผลอหายใจเข้าไปแล้วล่ะก็คุณก็จะมีอาการไอและคัน มันเดินทางด้วยลมตามฤดูกาล เมื่อสปอร์ฝ้ายหมด การเดินทางของมันก็สิ้นสุดลงเช่นเดียวกันกับชีวิตของมัน ถ้าใครจะเลี้ยงตัวนี้แล้วต้องอย่าใช้ท่าคัตตอนสปอร์บ่อยนะครับ เดี๋ยวสปอร์น้องจะหมดตัวตาย ตัวที่เก้า โฮชิการิสึ โปเกมอนกระรอกจากเจนที่แปด มันก็ได้ปรากฏตัวในภูมิภาคนี้ด้วย ซึ่งมันก็ได้อัปเดตข้อมูลนะครับ ซึ่งบอกเอาไว้ว่าไม่ว่ามันจะอิ่มท้องด้วยอาหารมากแค่ไหน มันก็มักจะกังวลว่าจะหิวอีก ดังนั้นมันจึงเก็บผลเบอร์รี่ไว้ที่แก้มและหางของมัน แต่เมื่อใดที่ไม่พบเบอร์รี่ โฮชิการิสึจะยัดก้อนหินก้อนกรวดเข้าไปในแก้มของมันแทน เพื่อขจัดความอยากของมัน ว่าแต่มันจะไม่กลืนลงท้องใช่ไหมครับทุกคน ตัวที่สิบ พาเดียนอูป้า ที่เป็นอูป้าอีกฟอร์มหนึ่งจากภูมิภาคโจโต ข้อมูลของมันก็ได้บอกเอาไว้ว่า หลังจากสูญเสียดินแดนจากการต่อสู้แย่งชิงกับโปเกมอนตัวอื่น ซึ่งข้อมูลก็ไม่ได้บอกนะครับว่าสู้กับโปเกมอนตัวไหน แต่นั่นก็ทำให้อูป้าเริ่มหันมาใช้ชีวิตบนบกแทน เมื่อเวลาผ่านไปมันก็ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา จนมันได้วิวัฒนาการในการสร้างเมือกพิษเพื่อใช้ปกป้องร่างกายของมัน จนกลายเป็นพาวเดียนอูป้าที่เราเห็นกัน ตัวที่สิบเอ็ด คามุคาเมะ โปเกมอนเต่าน้ำจากเจนที่แปด ข้อมูลของมันได้บอกเอาไว้ว่า ฟันหน้าที่ใหญ่ของมันยังคงงอกอยู่ เมื่อมันคันฟัน โปเกมอนตัวนี้จะกัดเข่าของคามุคาเมะอีกตัว และโปเกมอนทั้งสองจะตะลุมบอนกัน น่าจะเหมือนกับอาการคันฟันคันเหงือกในเด็กทารกนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อฟันน้ำนมเริ่มขึ้น ผู้ปกครองก็จะหาอะไรให้กัด แต่เจ้าคามุคาเมะตัวนี้ดันไปกัดเข่าคามุคาเมะอีกตัว มันก็ไม่แปลกนะครับที่คามุคาเมะตัวที่โดนกัดนั้นจะโมโห ตัวที่สิบสอง อามาโจ โปเกมอนมังคุดจากเจนที่เจ็ด มันก็ได้มาปรากฏตัวในภูมิภาคนี้ด้วยเช่นกัน ข้อมูลก็ได้บอกเอาไว้ว่าโปเกมอนตัวนี้มีความภาคภูมิใจและก้าวร้าว อย่างไรก็ตามว่ากันว่าอามาโจจะสงบลงทันทีหากมีใครมาแตะมงกุฎบนกีบเลี้ยงของมัน โปเกมอนตัวนี้ออกลูกเตะที่ดุดันแต่ยังคงสง่างามด้วยขาที่เรียวยาว มันยังมองว่าเวนิวัลเป็นคู่แข่งของมันอีกด้วย สองตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนที่ใช้ขาต่อสู้เป็นหลักทั้งคู่นะครับ แถมเวนิวัลยังเต้นเก่งอีก อามาโจน่าจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกแย่งซีนนะครับ ตัวที่ สิบสาม ไดโอโด โปเกมอนช้างเหล็กจากเจนที่ แปด มันก็ได้มาปรากฏตัวในภูมิภาคนี้อีกเช่นกัน ซึ่งข้อมูลเก่าของมันก็ได้บอกเอาไว้ว่าบ้านเกิดของมันนั้นไม่ได้อยู่ที่กาล่า แต่ถูกเอามาจากภูมิภาคอื่นเพื่อมาช่วยงาน อาจจะมีคนสงสัยนะครับ แล้วที่พาเดียใช่บ้านเกิดของมันหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลของมันในโปเกเด็กซ์เจนเก้าก็ได้บอกเอาไว้ว่า โปเกมอนตัวนี้ถูกพามาที่พาเดียเมื่อนานมาแล้ว โดยผู้คนจากดินแดนไกลโพ้น มันแข็งแรงจนสามารถลากเครื่องบินได้อย่างง่ายดาย ซึ่งข้อมูลก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่กาล่าก็ไม่ใช่บ้านเกิด ที่พาเดียก็ไม่ใช่บ้านเกิด และจริงๆบ้านเกิดของมันอยู่ที่ไหน หรือบางทีอาจจะเป็นที่เดียวกันกับเจ้าควัตสึโปเกมอนเป็ดน้ำของเราก็ได้นะครับ ก็คงต้องรอเฉลยต่อไป ตัวที่ สิบสี่ โคจิโอ โปเกมอนหินเกลือจากเจนที่ เก้า ข้อมูลได้บอกเอาไว้ว่ามันเกิดในชั้นหินเกลือที่อยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลก โปเกมอนชนิดนี้มีค่ามากเป็นพิเศษในสมัยก่อน เนื่องจากพวกมันจะแบ่งปันเกลือที่มีค่า ก็น่าจะอิงถึงยุคโบราณอย่างเช่นยุคโรมันนะครับ ที่สมัยนั้นเกลือมีค่ามากกว่าทองคำซะอีก ที่มันมีค่ามากก็เป็นเพราะว่าเกลือในสมัยนั้นหายากนะครับ ต้องขุดเหมืองลงไปเอาเกลือขึ้นมา แถมเกลือยังสามารถใช้ประโยชน์ได้มากมาย เช่น ปรุงรสอาหาร ถนอมอาหาร หรือทำยารักษาโรคก็ยังได้อีกด้วย โปเกมอนตัวนี้ก็น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องนี้นะครับ ตัวที่ สิบห้า เคียวจิโอน โปเกมอนหินเกลือร่างที่ สาม ที่เปลี่ยนร่างมาจากตัวก่อนหน้านี้ ข้อมูลของมันก็ได้บอกเอาไว้ว่า โปเกมอนจำนวนมากมายมารวมตัวกันรอบๆเคียวจิโอน โดยหวังว่าจะได้เลียเกลือที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุของมัน แล้วเคียวจิโอนยังสามารถเอาปลายนิ้วมาถูกันแล้วโรยเกลือใส่โปเกมอนที่บาดเจ็บ แม้แต่บาดแผลฉกรรจ์ก็รักษาได้ทันท่วงที ถ้าเก่งทางด้านรักษาขนาดนี้ คุณจอยในโปเกมอนเซ็นเตอร์ต้องหันมาเลี้ยงโปเกมอนตัวนี้แทนแล้วนะครับ แบ่งเบาภาระได้เยอะเลย และนี่ก็คือ สิบห้า โปเกมอนที่มีข้อมูลน่าสนใจในภูมิภาคพาเดีย คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ